ธรรมชาติในแต่ละภูมิภาคมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป ถ้าไปทางภาคเหนือก็จะมีวิวภูเขาที่สวยงาม ถ้าไปทางภาคอีสานก็จะได้ชื่อว่าเป็นที่ราบสูงนะครับ สลับกับภูเขาบ้าง วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกคนมานำเสนอ พื้นที่ราบทางภาคใต้ของประเทศไทย เป็นพื้นที่ราบที่อยู่รอบภูเขาหลวง ซึ่งเป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดของทางภาคใต้นะครับ เราจะพาทุกคนมากางเต็นท์ในบรรยากาศของสวนนะครับ ซึ่งสวนทางภาคใต้นั้นจะเขาเรียกกันว่าเป็นสวนสมรม ซึ่งรวมผลไม้ทุกอย่างที่สามารถปลูกได้ในภาคใต้อยู่ในสวนเดียวกัน เพราะว่าภูมิประเทศลักษณะ ต่างๆ ภูมิอากาศของทางภาคใต้นั้น จะมีฝนตก เกือบทั้งปีเลยก็ว่าได้ บางครั้งก็ไม่มีเขาอะไรอยู่ๆฝนก็ ตกมาเลย ในหน้าร้อนเราก็จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งนำพาฝนจากทะเล อันดามันมายัง ในส่วนของพื้นที่ให้ต้นไม้ได้เขียวชอุ่มทั้งปีสำหรับทางภาคใต้ของเรานะครับ เราไปชม บรรยากาศในสวน ซึ่งสวนสมรมตรงนี้ผสมไปด้วยมีมังคุดนะครับ มีหมาก มีมะพร้าว มีลองกอง มี หลายอย่างอยู่ในสวนด้วยกันนะครับ ไปชมบรรยากาศโดยรวมกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังสวนนะครับ เป็นสวนมังคุด ซึ่งเราจะหมายของเราก็คือจะกางเต็นท์ที่สวนมังคุดนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ ผมหนุ่มจาก Simple Life สไตล์หนุ่มครับ วันนี้ขอพาทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศการกางเต็นท์ในสวนสมรมครับ ผมให้ชื่อสวนแห่งนี้ว่า สวนยายป่านครับ ปัจจุบันยังเป็น พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวยังไม่ได้อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามากางเต็นท์ได้ แต่ว่าผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศว่าสวนสมรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น มันน่าอยู่มันร่มรื่นมันมันเหมาะสำหรับการพักผ่อนแค่ไหน ไปชมกันต่อเลยครับ ขออนุญาตนำทุกคนมาที่อำเภอ ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งอยู่ห่างจาก ทะเลไม่เกิน ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรครับผม พื้นที่ส่วนใหญ่ ของบริเวณอำเภอท่าศาลาจะเป็นที่ราบน้ำมักจะท่วม ได้ง่ายนะครับ ในช่วงที่มีฤดูน้ำหลาก แต่พื้นที่ ค่อนข้างที่จะลาดแล้วก็การระบายน้ำก็จะเป็นไปได้โดยโดยโดยเร็วนะครับสำหรับที่นี่จึงเหมาะสำหรับการเพาะปลูกทำสวน กันต่างๆนะครับ เราได้น้ำที่ไหลมาจากภูเขาหลวงนะครับปาดลงมาเป็นเส้นสายต่างๆหลายสายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆก็สามารถที่จะ ทำการเกษตรกัน ได้ในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนทุเรียนสวนมังคุดก็วันนี้ขอพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ที่สวนสมรม อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชไปกันเลยครับ เมื่อมาถึงสวนแล้วนะครับก่อนอื่นเราขออนุญาตเดินสำรวจหาจุดกางเต็นท์ในสวนกันก่อนครับ พื้นที่ภายในสวนก็เราก็จะ ดาหญ้าออกนะครับส่วนใหญ่เพื่อ ไม่ให้ไปแย่งอาหารของผลไม้ต่างๆที่เราปลูกรวมๆกันก็จะต้องกำจัดให้โล่งเตียนเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการกางเต็นท์มากๆเลยครับ โดยสภาพข้างบนนั้นจะมีความร่มรื่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสามารถหลบแดด หลบความร้อนจากข้างนอกได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีลมพัดอยู่เรื่อยๆทำให้บรรยากาศภายในสวนค่อนข้างที่จะร่มรื่นเหมาะสำหรับที่จะน่าพักผ่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะข้อเสียอยู่นิดเดียวก็คืออาจจะมีแมลงรบกวนบ้างเพราะฉะนั้นเต็นท์ที่เรา นำมาใช้ในสวน สมรมแบบนี้ต้องเป็นเต็นท์ที่มีมุ้งปิดมิดชิดนะครับ เวลาเรานอนพักผ่อนภายในแล้วเราจะได้ไม่ถูกรบกวนจากแมลงครับ
คลิปนี้ขอพาเพื่อนๆทุกคนมากางเต็นท์ ในสวนส่วนตัวนะครับ เป็นสวนสมรมนะครับ ซึ่งคำว่าสวนสมรมนี้ก็คือ รวบรวมทุกอย่างไว้อยู่ด้วยกัน ในทุกๆชนิดที่ปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะพร้าว มะพร้าว แล้วก็ มีต้นหมาก มังคุด นะครับ มังคุด เราปลูกเปลนอนครับปลูกเปลนอน ต้นมังคุดร่มรื่นมากครับตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ เรากางเต็นท์ตรงนี้ ข้างหลังเต็นท์เป็นทุเรียน นี่ก็ ต้นมะพร้าว นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆสวนกันก่อนครับ ก่อนที่ แบบ สงกรานต์เหมาะมากเลยครับที่จะหลบร้อน ใต้ต้นไม้ในสวนที่ มีต้นไม้เยอะๆซึ่งเต็มไปด้วยต้นหมากนะครับ มังคุดก็มีประมาณสักห้าร้อยต้นได้นะครับ ก็จะมีลองกอง ผสมอยู่บ้างครับ มีทุเรียนครับ มีทุเรียนผสม ก็ มังคุดอันนี้ลองกองครับ ลองกองเน้นปลูกไว้กินเองครับ หนาแน่น นี่ความ ต้นมังคุดต้นนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณสัก ห้าหกปีแล้วนะครับก็ลักษณะของภายในของต้นมังคุดจะเป็นแบบนี้ครับ มีกิ่งก้าน เหมาะ สำหรับขึ้นไปปีนเล่นนะครับ ถ้าใครซนๆหน่อยก็ขึ้นไปนั่งหรือเอาเปลไปผูกโยงอยู่บน ต้นไม้ก็ เป็นทะโมนได้อีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวเรา เดินชมสวนกันต่อ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้องเป็นลองกอง ลองกองทุเรียนผสมกันมีหมาก หมากนี้เป็นผลผลิตจากหมากนะครับ เราก็จะมาผ่าเป็นหมากแห้งแล้วก็ตากแดด โอ้ขายได้กิโลละร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวครับ โรงงานส่วนใหญ่ก็จะ ขายส่งให้กับโรงงานที่เขาไปทำสีครับ หมากที่ชาวบ้านกินกับพลูนี่แหละครับเป็นผลผลิตที่ เราทำได้เวลาว่างนะครับเนี่ยลูกมันจะหล่น มันตกลงมาเองนะครับเพื่อนๆ เนี่ยตกลงมาเองเราก็ เก็บมาผ่า แล้วก็ ชั่งกิโลขายครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศรวมๆทั่วไปของ สวนสมรม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อันนี้เราเลือกทำเลกางเต็นท์ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว เราก็จะจัด ปิ้งย่างกันในครอบครัวกินกันสนุกสนุก ก็จะเลือกบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ โดยรวมแล้ว จุดกางเต็นท์ของสวนส่วนตัวสวนสมรม นครศรีธรรมราช ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว เราไปชมในสวนอื่นๆกันต่อครับ
ภาพมุมสูงจากด้านบนนะครับของสวนจะทำให้เห็นถึงวิวทิวทัศน์ของภูเขาหลวงที่สวยงามเดี๋ยวโดยเฉพาะ จะมีไอหมอกนะครับขึ้นเมื่อตอนที่มีอากาศชื้นความชื้นลอยตัวมาพอเจอแสงแดดก็จะทำให้เกิดไอหมอกลอยขึ้นเป็นเป็นบางช่วงก็จะทำให้เกิดความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ ภาพโดยรวมของพื้นที่ทั่วไปก็จะเต็มไปด้วย ต้นไม้ที่เป็นพวกผลไม้ยางพาราต่างๆซึ่ง ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกันก็จะมีอาชีพหลักเลยก็คือทำสวนนะครับหลายคนก็จะมีอาชีพ เป็นข้าราชการบ้างทำงานเอกชนบ้างในตัวเมืองก็ ทำสวนบ้างสลับกันไป หลายๆคนที่ เป็นญาติกันที่อยู่ในพื้นที่ก็ก็ทำหลายอาชีพครับเช่นเป็นครูบ้างแล้วก็มาทำสวนเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยครับเหมาะสำหรับการ ใช้ชีวิตในความเป็นอยู่แบบชนบทแบบนี้ก็ถือว่ามีความสุขกันไปอีกแบบหนึ่งครับ ได้เวลาปิ้งย่างกันแล้วครับในเมื่อเรามากางเต็นท์ในสวนอยู่ใกล้ทะเลเราก็เผาพาทุกคนมาย่างหมึกย่างกุ้ง ทานกันนะครับ กุกหมึกกับกุ้งนะครับสามารถแล้วก็ปลาต่างๆนี่เราสามารถจะไปซื้อที่ ริมทะเลนะครับในตอนเช้าๆสามารถซื้อได้มาแบบสดๆเลยครับเนื้อก็จะแน่นนุ่มน่ากินมากๆโดยเฉพาะกุ้งนะครับ ชาวประมงก็จะมีการออกหาปลากันในช่วงกลางคืนช่วงเช้ามาเขาก็จะมา ที่ฝั่งแล้วเราก็สามารถจะไปซื้อแบบสดๆจากเขาได้เลย นั้นหน้าที่ของพ่อครับก็ต้อง ย่างปลาหมึก ย่างกุ้งให้ลูกสาวได้ทาน ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิป รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ คลิปต่อไปก็จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศการกางเต็นท์ไรเรื่องในช่วงฤดูหน้าฝนกันต่อครับ เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนบ้าง คอยติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ